สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพระนะคะ ใส่บาตรด้วยกันนะคะ วันนี้ที่หน้าบ้าน ได้บุญร่วมกันนะคะ FC นี่ก็สายนะคะวันนี้ อาจารย์ไป <laughs> สายนะคะวันนี้สาย หนาวมากเลยนะคะเช้านี้ที่สรศรีค่ะนี่ก็มาแล้วใส่บาตรกับคุณแม่ทองสุขนะคะ แล้วก็คุณแม่อุทัยนะคะ เอาแม่สาย เราพาบ้านๆนะคะ หมอกตอนเช้านะคะ หนาวจริงๆวันนี้ หนาวกว่าเมื่อวานนี้นะคะ ม่วนบอก จ้าจ้า <laughs> อืม หนาวไหมคะ FC เช้านี้นะคะ ที่สรศรีทั้งหนาวทั้งหมอกลง
ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมัน หมายเตือนพระขวัญไทย เพชรไทยคุ้มควง องค์นาคหลวงพวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไทยจอจีสีวันพนัง ว่ามา เดินพระขวัญ บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์ผู้ปาริเจตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์เมธี ผู้มีมุขาวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางประทงทอง ปาศาสตร์บาดาลมีมาโน ทองประโรงหงอาจมีเสนามาตย์คนเฝ้า ว่าเสือ เบิกบาย สี สุขหวานกระโปมีเฮียโซเมืองแก้วโกปากเสใสวามากเดือ หวานเอ้ย
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
วาทนสี
นิจังวุธาปจายโน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
โอมสันสองเชียงทองคืนเพียง เป็นเสียงกินเทียนไข่ ใส อยู่ ของสนสาวเสือเกือคนบนดน นำ วอนโปโซคำนำสัทธามาโฮมบุญ คนผู้ดังแก้วแล้วพระ ใจ ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเข้า คงคา สักการะวาโยยั นาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงหลวงฟ้า
หนาวหนาวจังเลย ไปส่องนะคะ นี่ก็ไปส่องพระวัดวานนะคะ แม่แม่บอกว่าไม่มา มานะคะ วันพระอาจารย์ยิ่งมา มันหนาวนะคะหรือเปล่านะคะ นี่รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ มันจะเป็นหวัด รออาจารย์ก่อนนะคะ พาวัดบ้าน ค่ะ นี่ก็รอพาวัดบ้านนะคะ
โยธิกาวัดสวรรค์แปลงคนมาบอนพระองค์นาคาพญาเมืองละพ้องบาท ลงปาริจิตา วรจักรใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้ น้องของ พี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้ทุกคนนรชนมาเบิ่งซึ่งพระบารมีได้ให้เขา ว่า นั้น แล้ว นั้นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เลิงสันสมสองสุดอาจ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมโผงคา โผงคาสิมาฟอนลงเสินเอินประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดวงทลางลุกไล่ฝ่าฟันอาฟ้าแดนสวงหวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอมินาสการเรนะชยาชยาปาริเจนาคลาชมหาลาภังปเสติเมนะมานาโคเอ
ที่อบตทั้งหลาย พาลูกพาเต้า
ริยาเมสโยโพ
พาลูกพาหลานใส่บาตร
ธิสัตโต นะโม พุทธายะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อาทิตัง อิทิตัง แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่นโลกนี้แล้วฉันนั้น อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขออิทธิพลที่ท่านปรารถนา
โอมาเจ็ด
เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพะเทวะตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สทา โสตถี ภะวันตุ เต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่าน โอ้ย แข้วบ่มีเรากดบ่ได้แหม อักขระเพี้ยน แข้วบ่มีมันกดยาก เว้ายาก
สาธุ สาธุบุญร่วมกันนะคะ FC เช้าวันนี้หนาวแล้วนะคะ ที่ สรศรี ทำบุญร่วมกันนะคะ เช้าวันพระได้บุญร่วมกันนะคะ FC วันนี้ค่ะ สาธุ สาธุบุญร่วมกันนะคะ นี่ก็ขอนะคะ นาคที่มีราศีตั้งใจนะคะ ปกปักรักษาครอบครัวของท่านให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็ได้บุญด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ